Fucking, fucking, fucking. Fucking, fucking, fucking.
สอสอเสียไม่ได้
Fucking, fucking, fucking. Fucking, fucking, fucking. Fucking, fucking, fucking. Fucking, fucking, fucking.
สอสอเสียไม่ได้
Fucking, fucking, fucking. Fucking, fucking, fucking. Fucking, fucking, fucking. Fucking, fucking, fucking.
Put in work. Put in work. สอสอเสียไม่ได้ Put in work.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 
Fucking fucking fucking. Fucking fucking fucking. Fucking fucking fucking. Fucking fucking fucking.
Put in work. Put in work. สอสอเสียไม่ได้ Put in work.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 
Fucking fucking fucking. Fucking fucking fucking.
นะครับก็ขอให้ลุงเต่านะครับแล้วก็ครอบครัวนะครับและญาติมิตรที่มาพักนะครับ ก็ ขอให้มีความสุขนะครับตลอดปีและก็ตลอดไป นะครับวันนี้ก็ยินดีนะครับมีความปิติยินดีที่ได้เข้ามานะครับเป็นส่วนหนึ่งในการ ต้อนรับนะครับลุงเต่า มาที่ตำบลกุดคำนะครับ ก็
นะคะก็เอ่อ
ก็ขอให้ ทุกท่านได้
ป้ายุพินนะคะก็ได้สั่งสบู่นะคะ
ลองฟังเสียงนะลุงเต่าดูนะครับว่า
ได้สั่งสบู่แจกนะคะ
ภาษาประเทศฟินแลนด์ใช่ไหมครับ
ผู้ที่มาร่วมงานนะคะ
สวิตเซอร์แลนด์นะครับว่าภาษาสวิตเซอร์แลนด์นะครับจะ
แจกสบู่นะคะ
มีความไพเราะ
อันนี้
นะครับขนาดไหนนะครับกล่าว
อุ้ยอุ้ย
คำขอบคุณนะครับ
ลุงลุงเต่าบอกว่าอยู่ที่นี่ happy มีความสุขนะคะ
เอาลำลำลำเพื่อเกิด ลุงเต่าไม่ความ
อ่าครับ ก็ลุงเต่าก็ฝากขอบคุณเสียบอยนะครับที่ทำให้ทุกอย่างนะครับภาพที่ออกมานะครับสวยงามจนถึงวันนี้นะครับ ลุงเต่าก็ฝากขอบคุณ เสียบอยแล้วก็ทีมงานช่างเนาะทุกคนนะครับที่ช่วยกันนะครับพัฒนาพื้นที่จน จนที่ตรงนี้นะครับนะอาจจะเป็น ที่ที่สวยนะครับอีกแห่งหนึ่งนะครับนะก็ โอเค ครับ ครับ
ก็ลุงเต่าขอบคุณเสียบอยนะที่จัดงานออกมาอย่างสวยงาม บรรยากาศดีร่มรื่นนะคะสวยงามมาก
วันนี้ก็ขอบคุณลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์นะครับที่ได้มาขึ้นบ้านใหม่บ้านสวนลุงเต่าตลอดระยะเวลาในการก่อสร้างก็อยู่เกือบสองเดือนก็ขอบคุณลุงเต่าแล้วก็คุณป้ายุพินที่มอบภารกิจนี้เพื่อให้ผมได้สร้างบ้านสวนผมก็ขอบคุณลุงเต่าอีกครั้งหนึ่งผมก็ได้มาอยู่จำปาดงเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะผู้ใหญ่ก็จะพูดนะคะ
นะครับในนามผู้ปกครองท้องที่นะครับ ก็
อ่าเขาเรียกว่าผู้นำชุมชนนั่นเอง
ยินดีต้อนรับนะครับผมก็ต้อนรับทุกคนเสมออยู่แล้วนะครับอ่าพอดีอ่าท่านมีโอกาสได้มาถูกใจกับที่แห่งนี้นะครับเขาห้องมันเป็น สายแน่นแต่ศาสตร์ปากก่อนเนาะเป็นที่ของเพิ่นเพิ่นก็ได้มาอยู่นี่นะครับ ก็ ขอขอบคุณคุณป้ายุพิน และก็คุณลุงเต่าด้วยนะครับที่ มีความรู้สึกดีๆต่อชาวจำปาดงทั้งสองหมู่นะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับครับผม จวดจวด
นายกนายกเนี่ย อ่า
ครับก็ขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับท่านว่า ถ้าไม่ทำบุญร่วมกันแต่ชาติปางก่อนเราจะไม่เจอกัน เขาเห็นบุญร่วมกันแต่ชาติแต่ก่อน ชาตินี้ค่อยจะมาเจอกันลุงพลก็ได้มาอยู่ที่นี่ ครับลุงเต่า พายุเพนก็มาอยู่ที่นี่เพราะว่าเราทำบุญร่วมกันแต่ชาติมาก่อน เราเป็นสมาชิกของตำบลกุลคำ ก็ให้ฮักกันแพ่งกันภาษาเฮาว่า นะครับให้รักกันอยู่ในชุมชนมีอะไรช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถือว่าเป็นสมาชิกในครัวเรือนเราเนาะท่านผู้ใหญ่ เป็นสมาชิกในหมู่หกท่านผู้ใหญ่รู้ศักดิ์บุญมีหมู่จำปาดงเหนือ นะครับก็จะออกบ้านเลขที่ไวๆนี่แหละ ฉะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมทำบุญในวันนี้นะครับ ทั้งทีมงานยูทูบเบอร์ลุงพล ทุกท่านผู้นำชุมชนสมาชิกสภา ครับผู้ใหญ่นะครับผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ครับทุกท่านวันนี้นะครับถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันครับครับก็ร่วมรับประทานอาหารร่วมกันครับผมครับครับครับ
ก็
นะครับเอ่อเฮาก็เอ่อเสร็จ
ของท่านนายกและผู้นำนะคะ อ่าก็ร่วมแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
จากพิธีทางศาสนาขึ้นบ้านใหม่แล้วเฮาก็
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ
เอ่อเรียนเชิญนะครับลุงพลป้าแตน
เอฟซีท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ